พาชม DEMI Sathu49 ทาวน์โฮม luxury แบรนด์ใหม่จากแสนสิริที่ออกแบบให้ทุกๆยูนิตมี space สำหรับการระบายอากาศครับ วันนี้ ALIVE จะพาทุกคนมาดูทาวน์โฮมมูลค่า 28 ล้านบาท ซึ่งก็คือโครงการ DEMI Sathu49 โดยที่ในโครงการนี้นะครับมีที่อยู่อาศัยอยู่เพียง 72 ยูนิตเท่านั้น ที่สำคัญเลยก็คือเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับการออกแบบทุกๆยูนิตเพื่อตอบโจทย์ pain point ของการอยู่อาศัยแบบทาวน์โฮมจะเป็นยังไง วันนี้มาดูกันครับ โดยตัวโครงการ DEMI Sathu 49 นั้นจะเป็นโครงการบนที่ดินขนาดประมาณ 10 ไร่ครึ่งด้วยกัน ตั้งอยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ 49 ซึ่งถือว่าเป็นทำเลในกรุงเทพชั้นใน สามารถขับรถเดินทางไปแหล่ง CBD ของกรุงเทพได้อย่างสะดวก อย่างย่านสาทรและสีลมห่างจากโครงการประมาณ 6-8 กิโลเมตร หรืออย่างย่านอโศกก็อยู่ห่างจากโครงการไปประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้น นอกจากนี้อีกหนึ่งความน่าสนใจของทำเลถนนสาธุก็คือการที่ทำเลนี้มีราคาที่ดินเติบโตค่อนข้างมาก โดยถ้าย้อนไปดูราคาในรอบประเมินปี 2547 ถึง 2550 นั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาทต่อตารางวา ซึ่งราคาประเมินในรอบปี 2559 ถึง 2562 นั้น ทำเลนี้มีราคาอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาทต่อตารางวา หรือเฉลี่ยนะครับผมต่อ 4 ปีเนี่ยมีอัตราเพิ่มขึ้นถึง 57% และที่สำคัญก็คือที่ดินบริเวณสาธุประดิษฐ์นั้น ปัจจุบันเริ่มหายากขึ้น เนื่องจากว่าที่ดินหลาย ๆ ผืนนั้นถูกพัฒนาเป็นโครงการที่อยู่อาศัย อาคารสำนักงาน และอาคารพาณิชย์ไปมากแล้วนั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครทำงานอยู่ในแหล่ง CBD อย่างสาทรสีลมหรือว่าบางรักนั้น ถือว่าทาวน์โฮมในย่านสาธุประดิษฐ์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะถ้าหากมี budget ที่เท่ากันทาวน์โฮมบริเวณสาธุประดิษฐ์นั้นจะมีพื้นที่ใช้สอยที่มากกว่า มีความเป็นส่วนตัวที่มากกว่า แต่ว่าก็อาจจะต้องพิจารณาเผื่อเวลาในการเดินทางเข้าไปในตัวเมืองเอาไว้นั่นเองครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับที่ทางแสนสิริเนี่ยเขาชูขึ้นมาสำหรับโครงการ DEMI ก็คือเรื่องของการดีไซน์ให้อาคารเนี่ยสามารถรับลมได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนนี้นะครับเราจะเห็นได้ตั้งแต่การวางผังอาคารโดยรวมของโครงการ ที่บ้านส่วนใหญ่นั้นจะถูกวางให้ตัวอาคารนั้นอยู่ในแนวเหนือใต้ ซึ่งข้อดีก็คือด้านยาวของอาคารนั้นจะปะทะกับลมของประเทศไทยที่พัดมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหลัก โดยยูนิตที่จะรับลมได้ค่อนข้างดีที่สุดนะครับคือยูนิตที่อยู่ทางริมซ้ายขวาของถนนนั่นเองครับ ถัดจากเรื่องของการวางผังนะครับนั่นก็คือเรื่องของการออกแบบช่องลมนั่นเอง แน่นอนว่าการที่ลมเนี่ยจะสามารถพัดเข้าสู่อาคารได้ดีนะครับลมต้องมีทางเข้าแล้วลมก็ต้องมีทางออกนั่นเอง ซึ่งตัวโครงการ DEMI นะครับผมเขาก็มีการออกแบบให้ช่องเปิดทางด้านหน้าอาคารกับทางด้านหลังอาคารเนี่ยสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้ค่อนข้างเยอะทำให้ลมเนี่ยสามารถพัดผ่านอาคารได้ดีเลยครับผมแต่สิ่งที่อาจจะต้อง trade off กันมานะครับนั่นก็คือเรื่องของ privacy นั่นเอง เพราะว่าการที่ทาวน์โฮมของเราเนี่ยหันหลังชนกันแล้วก็มีช่องเปิดที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยอาจจะมีบางมุมมองครับผมที่สามารถมองเห็นถึงกันได้ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการติดตั้งม่านหรือว่าฟิล์มฝ้าติดกระจกนั่นเองครับกับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขามีการออกแบบมาเพื่อการรับลมนั่นก็คือการออกแบบกรอบอาคาร ให้มีช่องลมเนี่ยแทรกตัวอยู่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเจ้าตัวช่องลมเหล่านี้เนี่ยก็จะเพิ่มพื้นที่ในการปะทะลมเข้าสู่ตัวอาคารได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ซึ่งตัวระเบียงที่เกิดจากการเป็นช่องลมนี้นะครับยังมีข้อดีอื่น ๆ ที่เด่นชัดก็คือช่วยลดความทึบตันของยูนิตที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งถือว่าเป็น pain point หลัก ๆ ของการอยู่อาศัยแบบทาวน์โฮมนอกจากนี้นะครับยังเป็นที่ว่างในการลดเสียงที่เกิดจากการที่ผนังทาวน์โฮมเนี่ยติดกันได้ดีอีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับช่องลมเนี่ยยังช่วยเพิ่มเรื่องของช่องแสงธรรมชาติ เราจะสามารถปลูกต้นไม้ในกระถางเล็ก ๆ วางไว้ได้ เมื่อมองไปนะครับก็ทำให้กรอบอาคารเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวผนังโค้งนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก shooting ที่เกิดจากการที่ลมปะทะกับธรรมชาติครับ ซึ่งเมื่อเรามองไปนะครับก็จะเกิดเป็นภาพจำของโครงการได้อย่างดีเลยครับ โดยบ้านในโครงการนี้นะครับจะมีอยู่2 type ด้วยกันก็คือบ้าน DEMI 6 ที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 18.9 ล้านบาท กับอีกหลังหนึ่งครับผมก็คือบ้าน DEMI 8 ที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 27.9 ล้านบาท วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปดูบ้าน DEMI 8 นะครับ Type DEMI 8 ซึ่งจะเป็นบ้านหน้ากว้างขนาด 8 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 31 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ 300 ตารางเมตร เป็นทาวน์โฮมขนาด 3.5 ชั้น พร้อม panoramic rooftop โดยตัว DEMI 8 จะมี 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ รวมถึงมีลิฟต์โดยสารในทุกหลังด้วยครับ ก่อนที่จะพาทุกคนเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับ อันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนสังเกตก็คือโครงการนี้เนี่ยเขาไม่มีเสาไฟให้เห็นสักต้นเลย นั่นเพราะว่าเขาเนี่ยเอาสายไฟลงไปไว้ในใต้ดินหมดแล้วนั่นเองครับ รวมถึงตรงนี้เนี่ยจริงๆนะครับในบ้านจริงเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถนั่นเอง แต่ว่าในบ้านตัวอย่างอันนี้เขาทำเป็นสวนให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ก่อนจะพาเข้าไปในตัวบ้านนะครับ อันนี้เนี่ยอยากจะชี้เอาไว้ให้ดูสักนิดนึงครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยเขานะครับผมได้เตรียมติดตั้ง EV Charger สำหรับรองรับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเอาไว้ให้ทุกคนแล้ว ไปครับผมเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่า ส่วนแรกที่เราเข้ามาในบ้านเราจะเห็นนะครับก็คือส่วนของ foyer นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่เพียงพอนะครับในการทำตู้ built-in ต่างๆ ในการโชว์สิ่งของนะครับผมแล้วก็ส่วนที่อยู่ติดกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ living แล้วก็ dining area ตรงนี้นะครับเขาทำเป็น double volume มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 5.05 เมตร รวมถึงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเนี่ยทำให้ 2 ส่วนนี้นะครับสามารถเชื่อมถึงกันได้ไม่มีกำแพงมากั้นเป็น open space เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาอยู่เนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงความโปร่งโล่งสบาย รู้สึกถึงความสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้นะครับ แล้วก็อีก 2 ส่วนที่อยู่ในชั้น1นะครับก็คือส่วนของห้องน้ำแล้วก็ส่วนของห้องครัวนั่นเองครับซึ่งห้องครัวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในข้อดีของ DEMI ครับผมซึ่งเขาเนี่ยให้ครัวมาในบ้านทุกๆหลังเลย เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาต่อเติมในภายหลังนั่นเองครับ และนี่นะครับผมก็คือห้องครัวที่เขาแถมเอามาให้ ซึ่งเขาเนี่ยได้แถมชุดครัวต่างๆเอามาให้ด้วยนะครับ ห้องครัวเนี่ยอาจจะมีพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานครับ แล้วก็จริงๆนะครับบ้าน DEMI 8 ใน standard เนี่ยครับแนวผนังของหลังบ้านก็จะสุดอยู่ที่แนวนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูห้องที่เขาต่อเติมมาดีกว่าครับ อันนี้นะครับเป็นห้องที่ทางโครงการเนี่ยในบ้านตัวอย่างเขาลองต่อเติมให้ดู ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในห้องชงชาที่เราเนี่ยสามารถมาใช้งานอเนกประสงค์ได้ แต่ว่าถ้าบ้านไหนนะครับผมอาจจะมีผู้สูงอายุ space ตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ครับเพราะว่าในห้องน้ำที่อยู่ติดกันเนี่ยเขามีการเผื่อในส่วนของ shower อาบน้ำเอาไว้ให้แล้วครับ ถัดขึ้นมาจากชั้น1นะครับเราก็จะขึ้นมาส่วนของชั้นลอยก่อนนะครับโดยที่ชั้นลอยเนี่ยตรงนี้นะครับซ้ายมือของผมเนี่ยเขาเตรียมเป็นพื้นที่สำหรับการเป็นระเบียงซักล้างเอาไว้ให้นั่นเองแล้วพอเราเดินเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องอีกหนึ่งห้อง โดยที่เจ้าห้องตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นห้องที่ยื่นเข้าไปใน double space ในชั้น1นั่นเอง ห้องอันนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.8 คูณ 3 เมตร ข้อดีของไซส์นี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะสามารถกั้นเป็นอีกหนึ่งห้องได้เลย สำหรับส่วนต่อมานะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วในบ้านตัวอย่างนะครับเขาทำเป็นผนังกระจกจากพื้นถึงฝ้าเลย ข้อดีนะครับก็คือจะสามารถปิดกันแอร์จากชั้น 1 ไม่ให้ไหลเข้ามาที่ชั้น 2 ได้ แต่ในบ้าน standard นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นราวกระจกกันตกเฉยๆครับผม แล้วสำหรับชั้น 2 ของบ้าน DEMI 8 นะครับ ชั้นนี้เนี่ยทางโครงการเขาให้มาเป็นห้อง Master Bedroom ทั้งฟลอร์เลยครับ แล้วอย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องลมถูกไหมครับ ตรงนี้ครับผมจะเป็นช่องลมที่อยู่ทางหลังบ้านนะครับ ซึ่งเมื่อพอเราเปิดตรงนี้นะครับผมเราจะสัมผัสได้ถึงลมนะครับที่พัด flow เข้ามาจากหลังบ้านไปหน้าบ้าน หรือว่าจากหน้าบ้านไปหลังบ้านได้เป็นอย่างดีเลย แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับโอกาสที่เราเนี่ยจะเปิดช่องเปิดให้มันทะลุถึงกันหมดเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับพอเราปิดประตูตรงนี้นะครับทางโครงการครับผมก็ยังมีช่องลมอีกช่องหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับพอเราเปิดนะครับ ลมเนี่ยก็ยังสามารถ flow จากทางหน้าบ้านนะครับออกทางข้างๆบ้านได้อยู่ดี นี่ก็คือเป็นประโยชน์ของช่องลมนั่นเองครับ นอกจากนี้ห้องน้ำ Master Bathroom เองก็สามารถใช้ประโยชน์จากระเบียงช่องลมได้เช่นเดียวกันครับ โดยจะได้รับแสงจากธรรมชาติเข้ามามากขึ้นทำให้ห้องน้ำเนี่ยไม่อับ และหากเราตกแต่งห้องน้ำด้วยการวางกระถางต้นไม้เล็กๆเอาไว้นะครับ ก็จะสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีได้ ระหว่างการใช้งาน bathtub นั่นเองครับ พาทุกคนมาต่อที่ชั้น 3 นะครับ ชั้นนี้เนี่ยก็จะสามารถทำได้อีก 2 ห้องนอนด้วยกัน โดยที่ทั้ง 2 ห้องนะครับจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็จะเหมาะกับครอบครัวที่มีลูกๆนั่นเองครับ หรือหากบ้านไหนนะครับถ้า 2 ห้องนี้เหลือเนี่ยก็สามารถดัดแปลงเป็นห้องทำงานส่วนตัวได้ แล้วตอนนี้นะครับก็มาถึงชั้น 4 ของบ้าน DEMI8 นะครับ โครงการนี้เนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับชั้นดาดฟ้าเลย จากที่เห็นนะครับเราจะสามารถขึ้นมาจากลิฟต์ได้เลยนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขามีการเตรียมเอาไว้ให้นั่นก็คือในเรื่องของงานระบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็น pantry ได้ โดยที่เจ้า pantry ตัวนี้นะครับก็จะสามารถเซิร์ฟในส่วนของ rooftop bar ได้นะครับ ด้วยความที่ข้างบนนี้นะครับเขามีห้องน้ำอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถต่อเติมเป็นอีกหนึ่งห้องอีกหนึ่งฟังก์ชันได้สำหรับครอบครัวไหนที่มีสมาชิกเยอะครับ ซึ่งทางโครงการนี้นะครับเขาก็ได้มีการเผื่อน้ำหนักโครงสร้างเอาไว้ให้แล้วครับ สำหรับส่วนกลางของโครงการ DEMI Sathu 49 นั้น จะตั้งอยู่บริเวณทางเข้าของโครงการ และเนื่องจากจำนวนยูนิตพักอาศัยของโครงการนี้มีเพียง 72 ยูนิตนะครับ พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาก็ให้มาตามความเหมาะสม ซึ่งจะมีพื้นที่ประมาณไร่กว่าๆด้วยกันครับ ซึ่งส่วนกลางนะครับจะประกอบไปด้วยคลับเฮาส์ co-living space ฟิตเนส โยคะ room สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ สวนส่วนกลางพร้อมแปลงผักออร์แกนิก โดยโครงการนี้จะมีการคิดค่าส่วนกลางอยู่ที่ 139 บาทต่อตารางวาต่อเดือนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับเรามาสรุปความคุ้มค่าของโครงการ DEMI Sathu 49 กันครับ เรื่องแรกนะครับผมนั่นก็คือโครงการนี้เนี่ยเขามีการออกแบบต่างๆ เพื่อตอบโจทย์pain point ของการอยู่อาศัยแบบเป็นทาวน์โฮมครับ เรื่องแรกนะครับผมก็คือยูนิตตรงกลางเนี่ยจะได้รับแสงธรรมชาติที่มากเพียงพอ รวมถึงนะครับยังช่วยลดเสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านได้ดีอีกด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาตอบโจทย์ผ่านการออกแบบ facade นั่นเอง ซึ่งเจ้า facade ที่เป็นช่องลมนี้นะครับก็ยังช่วยในการ flow อากาศเข้าสู่ในตัวบ้านได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งทางโครงการเขานะครับมีการคิดเรื่องของ ventilation ของโครงการอยู่แล้ว ซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมกันได้เป็นอย่างดีครับ และข้อต่อมานะครับด้วยความที่โครงการนี้เนี่ยเขามีพื้นที่ดินของโครงการที่ค่อนข้างเยอะ เมื่อเทียบกับอีกหลาย ๆ โครงการในพื้นที่นี้นะครับซึ่งประโยชน์ของเขานะครับก็คือจะสามารถช่วยควบคุมทัศนียภาพต่าง ๆ ภายในโครงการได้เป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่นการที่เขาเนี่ยเอาสายไฟลงไปอยู่ในดินนั่นเองครับ ถัดมาครับผมเป็นความคุ้มค่าในแง่ของทำเลที่ตั้งครับด้วยความที่โครงการนี้เนี่ยเขาใกล้แหล่ง CBD ของกรุงเทพอย่างสาทรสีลมอโศกหรือว่าสุขุมวิทนะครับทำให้การเดินทางเนี่ยค่อนข้างสะดวกซึ่งจะมีระยะห่างเป็นรัศมีประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และมีสถานศึกษาชื่อดังอย่างโรงเรียน King College และ Shrewsbury อยู่ใกล้เคียงกันอีกด้วย และสุดท้ายนะครับผมก็คือความคุ้มค่าในแง่ของที่ดินนะครับด้วยความที่ทำเลสาธุประดิษฐ์เนี่ยเขามีการเจริญเติบโตของราคาที่ดินที่ค่อนข้างมากเฉลี่ยแล้วนะครับในทุกๆรอบ 4 ปีของการประเมินเนี่ยจะมีราคาขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 57% นั่นเองครับ และนี่นะครับผมก็คือทั้งหมดของ ALIVE ใน EP ที่ 4 ที่เราเนี่ยพาทุกคนมาดู DEMI Sathu49 กัน EP ต่อไปครับจะพาทุกคนไปดูอสังหาริมทรัพย์ที่ไหนที่น่าสนใจติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ